โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
มีอะไรอ่ะ ใครมาหาก่อน
นะคะ
บอกชื่อสิ
อะไร
บอกชื่อมา
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ยังไงต้องรู้สิ
ไม่รู้เขาบอกว่า เขาบอกว่าอยากคุยกับเกลอ่ะ ไม่รู้อ่ะ หัวสีทองทอง
ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่
ฮะ หัวทองเหรอ
ทองหัวทอง อ้วนอ้วนอ้วน
ใครวะ หัวทองผู้ชาย ใครวะหัวทอง วิของหนูเต็มแล้ว
เกลเสร็จยังอ่ะ รอนานแล้ว
ยังค่ะ
อ่านไหมล่ะ
หนูกำลังไปเนี่ย
แล้วเมื่อวานหนูไปทำอะไรมาบ้างครับ
เมื่อวานหนูเล่นอยู่เอ้ยหนูเล่นหลุมนิดนึงแล้วก็สักพักหนึ่งหนูก็ไปพักแล้วค่ะหนูไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเมื่อวานมันแบบว่า มันเหนื่อยด้วย ก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาก ไปนอนไวด้วย พอจะมานอนประมาณตีสามกว่าค่ะ ใกล้ตีสี่เพราะว่าให้อาหารนอนอยู่
ครับ
อ่ะป้าไปแล้วนะ
ไม่เอา เราไม่เอากำลังไป
นี่มาจริงๆจังๆหรือยังคะไม่มาจะไปหา
อยู่คอก
หนูจะไปไหนครับวันนี้
อยู่คอกอยู่คอก อยู่คอกอยู่คอก อยู่ฟาร์ม อยู่ฟาร์มน้องพัด มันเปิดกล้องได้ปะ ที่นี่มันเปิดกล้องได้ใช่ไหม ปึ้ง ทุกคนเห็นหนูปะ อันนี้เห็นไหม
ไหนกันแน่ไม่เห็นเจอ
หนูอยู่ฟาร์มเนี่ย
มาโว้ย
ตรง ตรงยืมรถก่อนนะ หนูมาหนู
เฮ้ยรถอะไร
ยืมแป๊บนึง
ไม่มีอาหารเขียว
แป๊บเดียวไป
แล้วกูจะให้อาหารยังไง
ส่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไหนอะจุมบ้า จุมบ้าหนูไปหานะ
ใช่ไหมป้าจะได้ไม่ต้องไป
ใช่ เอาแล้วไหนจุมบ้าบอกนี่ไงหนูกำลังไปหาหนูกำลังไปแล้ว
<laughs> โอเค
โอเคค่ะ พี่เขียว พี่เขียวคะเป็นไรไหมคะเนี่ย
ครับ ไม่เป็นไรครับสดชื่นมากครับ
จริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
สดชื่นจริงหรือเปล่า
จริงครับ
พี่เวทไม่เป็นไรใช่ไหม
ชิวๆครับ ไม่เป็นไรเลยครับ
ถ้าเป็นหมอกนะคะ
โอเคครับ
น่าเสียงเสียงพี่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่มาส่งหนู
พี่เป็น
ที่แลนด์เขียวแล้วครับ พี่ไปแล้วนะ
พี่เสียวอะไรเนี่ยไม่เอาดีกันก่อน เร็วๆหนูขอโทษ หนูไม่น่าจะมึน จะดีกันดีกันดีกัน
ดีกันครับ
เร็วๆ ไปไหน
ชีไม่มาเพราะอย่างนี้หรอหืม
โอ๊ย
มานี้
ที่ไม่มาเพราะอย่างนี้หรอ
มานี้เลยมานี้เลย
มานี่เลย ไม่มาหรอหืม เป็นเด็กเป็นเล็กหืมมันเป็นอะไรเอวายจัดการสิ
โอ้หนูเพิ่งได้เจอกับพี่เสียวหนูก็เลยเดินดูกับพี่เสียว
เอายืนไว้
บอกว่าไม่มาบอกว่าทำธุระอยู่อยู่ผู้ชายเหรอ
ยายบอกว่ายังไง
เออเออ
โอ้โห
บอกแล้วไง
อ้าว
ห้ามอยู่กับผู้ชาย
อ้า
ถูกต้องเอาอีก
ว
อยู่ตลอด
โอ้โห
นี่คือการสั่งสอนครั้งแรก
สั่งสอนต่อไปเดี๋ยวจับ
จะทำหนู
ไปจะไม่
หัวกดน้ำนะ
แล้วค่ะ
ตกน้ำวะ ตกกว่านะ
ทำไปทำน้องเดียวเลยนะคะ
ก็ก็ดีถ้ารู้ตัวก็ดี อย่าให้คนแก่
<laughs>
ก็หลำเหงือกแล้วเนี่ย แม่เศร้า เศร้ามาก เศร้ามากเห็นไหม
จุมา
อะไรป้าจะไปกินข้าวแล้ว
มาแค่นี้
แค่นี้แหละป้าแค่อยากจะจับคอเราเหวี่ยงลงน้ำ
แค่นี้แหละป้าจะสั่งสอน
ถูก
หนู มาแค่นี้
ไป ไงเป็นไร
เปล่าค่ะ
อ๋อถ้า
โอ้มีอารมณ์มีอารมณ์
อ๋อ อ๋อ
มีอารมณ์ยังไง
นึกว่าแบบว่าให้แบบว่ามีอะไร อุตส่าห์นี่มามิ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 
ไอวาย
พวกแกนี่นะ
มามิวันนี้วัน
วาย
นิลามันไม่ไหว
เกิดหนู
วันวันเกิดหนูอีกแล้วอะไร
วันเกิดหนูจริงๆอ๋อ
ลูกแก ลูกแกอยู่กับ
ค่ะ
จะผ่านไปแล้วเหรอ
แต่กับผู้ชาย
ดื้อใช่ไหมดื้อใช่ไหม
เลือดหนูตดหัวค่ะ
ใช่
<laughs> หนูตัวดอ
ตดหัวอะไร
เลือดตดหัว
เลือดหนูตดได้ไง
วันนี้วันเกิดหนูจีมี
ไม่ตดได้ไง เดี๋ยวขอดูก่อนเช็ค
โกหกเหรอ
ยัง
ไม่ใช่ผ่านมาแล้วเหรอ
ไม่ผ่านวันนี้วันเกิดหนูค่ะวันเกิดหนูจริงๆ
ไอวาย
ฮะ
ลุงลุง
ไอเกล
ลุง ลุงวันเกิดหนูลุง
วันเกิดข้างในข้างนอก
ออก
ขนาด
Happy birthday หลานรัก
นอน แล้วไหนบอกจะไปกินข้าวกันวันเกิดโอ้เปล่าอ๋อ
เออไปกิน ไปไหม
ไอควีน
บ้านบ้างอยู่บ้านกันบ้าง
อ๋อ
มึงบอกบอกหลานด้วยนะ
ร้านไหนหลายร้านเหลือเกิน
นี่ไง ที่มึงหิ้วมันอยู่เนี่ย
อ๋อ
ทำไมอ่ะลุน หนูเปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้หนูออเดอร์ใหม่
เออ
ใช่
ไม่เปลี่ยน
ไม่ใช่
วาย
แท็กกอ
ฮะ
แต่หนูเปลี่ยนแล้ว
วาย
ไม่ใช่
ไง
ตรงนู้นเขาเขาเขาพูดกันให้แซดนะเขากล่าวหาเธอกันนะ
แอบติวติว
น้องในแก๊งเธออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเธออะสร้างกฎแก๊งมาเพื่อแบบว่าบีบบังคับทุกคนห้ามคบกันแต่ตัวเองกินหมดแล้ว
เออ อ่าถูก
คือยังไง
คือตอนนี้เขากำลังนินทามึง
ก็ไม่อยากให้ใครกินซ้ำไง
แก้ตัวไปสิก็แก้ตัวไป
ไปเขานินทามึงให้แฟดอยู่ตรงหน้าเนี่ยหน้าวอตแคร์
ว้า
แล้วยืน
ลุง
แก้ตัวไป
จับกลุ่มกันอยู่
อย่าบีบคอหมู
ก็คือ
อืม
อ่ะเราไปหน้าวัดแคกันให้หมด
ที่ตั้งกฎ ตั้งกฎมาเพราะว่าไม่อยากให้ใครกิน
ลงมา วาย
ไปเคลียร์ไปเคลียร์เรื่องของตัวเองให้
ซ้ำ
เดี๋ยวเอาไอ้เกลไปก่อนนะเดี๋ยวเอามาคืน
ไปไหน
วิน
ไปด้วยพี่ก็จับ
ไปวอตแคร์วิ่งวิ่งวิ่ง
แม่งเราตัวเองวิ่งไวกว่าคนอื่น
ลุงอ่ะวิ่ง โอ้ยลุงแบกหนูดูอุ้ยทำไมลุงวิ่งเร็วจังอ่ะ
วิ่ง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  ตับตีนผีหนีไฟแลบ